เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด challenge มาดูกันค่ะว่าจะมีหนังซีรีส์ละครที่ไปถ่ายทำตาม location ต่างๆในประเทศไทยครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไหม มาต่อกันที่จังหวัดที่ ยี่สิบแปด แล้วค่ะทุกคน กับจังหวัดเชียงรายไหนใครรอกันอยู่บ้าง กับซีรีส์ที่เข้าฉายใน Netflix เท่านั้นค่ะ อย่างเรื่อง Thai Cave Rescue ถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวัง ซีรีส์ที่สร้างมาจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นข่าวดังระดับโลกเลย อย่างการติดถ้ำหลวงนะคะ ของทีมฟุตบอลหมูป่า แล้วก็ภารกิจที่จะช่วยชีวิตทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำภารกิจที่ต้องต่อสู้กับปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ และความหวังของคนทั้งโลก เรื่องนี้ได้ผู้กำกับระดับอินเตอร์มากำกับให้เลยค่ะทุกคนแถมนักแสดงในเรื่องพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลย แล้วบอกเลยว่านักแสดงแต่ละคนคือระดับคุณภาพทั้งนั้น แล้วก็พูดภาษาอังกฤษกันแบบคล่องมาก แถมสถานที่ถ่ายทำนะคะ ก็ยังไปถ่ายทำกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะวนอุทยานถ้ำหลวง แล้วก็ด่านชายแดนแม่สายด้วยค่ะ ใครอยากดูนะคะ กดเข้า Netflix ได้เลยค่ะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มีฉายแค่ใน Netflix เท่านั้นนะคะ ในไหนไหนจังหวัดที่ ยี่สิบเก้า อยากให้เป็นจังหวัดอะไรกันบ้างไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย